สวัสดีค่ะ พบกับช่องข่าวงานทั่วไทย งานที่จะนำมาอัปเดตให้ชมกันในคลิปนี้ เป็นงานเพศชายไม่จำกัดวุฒินะคะ ผ่าน ซัพคอนแทค Manpower มีทั้งหมด ห้า งานนะคะ หน้างานอยู่ที่จังหวัดสระบุรีทั้งหมด ห้า งานเลยนะคะ งานที่หนึ่งนะคะ พนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์ประจำที่โรงปูน ที พี ไอ งานที่สองนะคะ พนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์ประจำโรงปูนตรานกอินทรี งานที่สาม พนักงานโหลดเดอร์ปูนมอต้า ประจำโรงปูน ที พี ไอ งานที่สี่ พนักงานคลุมผ้าใบ ประจำโรงปูนตรานกอินทรี งานที่ห้า เป็นพนักงานฝ่ายผลิตของบริษัทวีเลลอยแอนด์บอก รายละเอียดของงานนะคะ งานที่หนึ่งนะคะ พนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์ประจำโรงปูน ที พี ไอ ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี คุณสมบัติ เพศชาย อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีใบเซอร์ขับรถโฟล์คลิฟต์จะพิจารณาเป็นพิเศษ ไม่มีใบเซอร์อบรมให้ฟรีนะคะ สามารถเข้ากะได้ รายได้และสวัสดิการ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทต่อเดือน เบี้ยขยัน ห้าร้อย บาทต่อเดือน มี โอ ที ทุกวันนะคะ งานมีสามกะ เข้าเช้าบ่ายแล้วก็ดึก ทำงาน หก วัน หยุด สอง วันนะคะ ชุดยูนิฟอร์มฟรี ตรวจสุขภาพฟรี ประกันชีวิตอุบัติเหตุ หนึ่งแสน บาท มีประกันสังคม เงินออกเป็นวีคนะคะ ทุกวันที่ สิบสอง และ ยี่สิบเจ็ด ของทุกเดือน รายได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท บวกเบี้ยขยันรายเดือน ห้าร้อย บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด สาม แปด สอง เจ็ด ติดต่อคุณเกตค่ะ งานที่สอง พนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์ ประจำโรงปูนตรานกอินทรี ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี คุณสมบัตินะคะ เป็นเพศชาย อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีใบเซอร์ขับรถโฟล์คลิฟต์ จะพิจารณาเป็นพิเศษ ไม่มีใบเซอร์อบรมให้ฟรีนะคะ สามารถทำงานเข้ากะได้ รายได้และสวัสดิการ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทต่อเดือน โอ ที ตามตารางกะ งานมีสามกะนะคะ เข้าเช้าบ่ายดึก ทำงาน หก วัน หยุด หนึ่ง วัน ชุดยูนิฟอร์มฟรี ตรวจสุขภาพฟรี ประกันชีวิตอุบัติเหตุ หนึ่งแสน บาท มีประกันสังคม เงินออกเป็นวีคนะคะ ออกทุกวันที่ สิบสอง และวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือน รายได้ต่อเดือน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ยังไม่รวม โอ ที ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด สาม แปด สอง เจ็ด ติดต่อคุณเกตค่ะ งานที่สามนะคะ พนักงานโหลดเดอร์ปูนมอต้า ประจำโรงปูน ที พี ไอ ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี คุณสมบัติ เพศชาย อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีความขยันอดทน ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว มีความตรงต่อเวลา รายได้และสวัสดิการนะคะ ค่าแรง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท มอต้า สามร้อยยี่สิบห้า บาท หรือคิดเป็น แปด บาทต่อตันนะคะ งานสายพาน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท หรือคิดเป็น สี่ บาทต่อตัน เบี้ยขยัน สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเดือน รายได้เฉลี่ย เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เงินช่วยค่าเช่าบ้าน สามร้อย บาท ชุดยูนิฟอร์มฟรี ตรวจสุขภาพฟรี ประกันชีวิตอุบัติเหตุ หนึ่งแสน บาท มีประกันสังคม เงินออกเป็นวีคนะคะ ทุกวันที่ สิบสอง และวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือน งานนี้นะคะ ลักษณะงานก็คือ ยกเรียงสินค้า ประจำคลังสินค้า งานมีทุกวัน โอมีทุกวันนะคะ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน บวกเบี้ยขยันรายเดือนอีก สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด สาม แปด สอง เจ็ด ติดต่อคุณเกตค่ะ งานที่สี่ พนักงานคลุมผ้าใบ ประจำที่โรงปูนตรานกอินทรี ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี คุณสมบัติ เพศชาย อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีความขยันอดทน ตรงต่อเวลา สามารถทำงานตามกะได้ รายได้และสวัสดิการ ค่าแรง สามร้อยสี่สิบ บาทต่อวัน โอ ที ตามหน้างาน งานตามตารางกะนะคะ ทำงานเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ทำงาน หก วัน หยุด หนึ่ง วัน มีชุดยูนิฟอร์มฟรี ตรวจสุขภาพฟรี ประกันชีวิตอุบัติเหตุ หนึ่งแสน บาท มีประกันสังคม เงินออกเป็นวิกนะคะ ทุกวันที่ สิบสอง และวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของทุกเดือน รายได้เฉลี่ยต่อเดือน หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท บวกเบี้ยขยันรายเดือนอีก ห้าร้อย บาทนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด สาม แปด สอง เจ็ด ติดต่อคุณเกตค่ะ งานที่ห้านะคะ เป็นงานพนักงานฝ่ายผลิต ของบริษัท เวเลลอยแอนด์บอกประเทศไทยจำกัด คุณสมบัตินะคะ เป็นเพศชายอายุ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีประวัติอาชญากรรม มีรอยสักนอกร่มผ้าได้นะคะ สามารถเข้ากะได้ ร่างกายแข็งแรงไม่ใส่เหล็กดามนะคะ รายได้และสวัสดิการนะคะ ค่าแรง สามร้อยยี่สิบห้า บาทต่อวัน ค่าเบี้ยสภาพ ยี่สิบ บาทต่อวัน ค่าเบี้ยขยัน สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่ากะเช้า สิบ บาท กะบ่าย สี่สิบ บาท กะดึก หกสิบ บาทต่อวัน ค่าอาหาร สามสิบห้า บาทต่อวัน มี โอ ที ทุกวันนะคะ มีประกันชีวิตอุบัติเหตุฟรี มีประกันสังคม มีชุดยูนิฟอร์มฟรี เงินออกวันที่ สิบสอง และ ยี่สิบเจ็ด ของทุกเดือน ผ่านการประเมินนะคะ ปรับเป็นพนักงานประจำของโรงงาน สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด สาม แปด สอง เจ็ด ติดต่อคุณเกตค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารงานดีๆ ที่แอดจะนำมาอัปเดตให้ชมกันในโอกาสต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ